สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาเยี่ยมชมอูสร้างอ่นนะครับ เอารถมาเฮ็ดสีนะครับ พอดีลูกค้าเพิ่มเติมมาขอ ให้เฮ็ดสีหมวกใส่นะครับ นี่รถเฮานะครับคิวต่อไป ล่อเฉือดคิวต่อไปนะครับ ที่แรกว่าสิใส่เป็นโค้งโค้งไฟให้นะครับ ลูกค้าเพิ่น เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนใจบ่เอานะครับ สำหรับรถหกล้อคันนี้ของเฮา เพิ่นกะ บอกว่าให้ใส่หมวกคือเก่านะครับ ผมกะ ได้ เอาหมวกมาให้สร้างนะครับอยู่ที่ อำเภอสตึกนะครับ อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นอู่ประจำที่มาเฮ็ด อยู่นี่นะครับผม นี่นะครับของเฮากะรอคิวต่อไปนะครับ คิวต่อรถดำคันนี้นะครับผม สำหรับรถเฮากะเฮ็ดเป็นสีน้ำเงินคือเก่านะครับกะสิมี ลวดลายใส่แน่นะครับผม เพื่อให้ดูดีนะครับ มาเบิง มาเบิงฝีมือนะครับ ผลงานรถดำ เอ้ยยัง จับเลยครับท่านนี่ สีเขียว ตองวันเดี๋ยวเขาเอิ้น นะ
เขียวมันต้อง มันต้อง
เขียวมุกทอง ขันถึกแดดทั้งที่แจ่มก็นี่นะครับนี่ อันนี้มันเป็น อยู่ในห่มนะครับนี่ เบื้องไล่นะครับผม สีสันฉูดฉาดขนาดเลยครับ ว้าวเว้ย เหลือ เหลือหัว เอาบะเนียน กับไล่ทั้งทึ่งดิ
ใส่
ไล่ทั้งทึ่งมาเห็ดดิ
เฮ็ดอยู่นี่การ์ตูน ทั้งหน้าทั้งหลังอ่ะหน้าจงอางหลังจงอาง
การ์ตูน
การ์ตูน
โอ้เลี้ยวไงวะนี่
สองมือน่ะ
อีกสองมือแล้ว
เสาน่ะแล้วมันเสา
วันเสาร์
นี่ก็พื้นเหลืองหมดเลยเอาแม่นดำนี่เลย
พ่นพื้นอีก
พวกพื้นเหลืองหมดแล้ว
โอ้ คือเห็นงามเดี๋ยววะ ของข่อยเห็นงามคือเพิ่นเด้อ
น้ำ
<laughs> แต่ว่าเอาสีอัน คัดซี่เอาสีอันนั้นเด้อสร้าง
สีใด
สีกึ่งกึ่งเงากึ่งด้านไหม
อืมเห็นแล้วไปเอามาใส่ของ นั่นมาหันละ
มันตั้งเนียนมันตั้งงามดีว่ะ ล็อกกี้ล็อกกี้ มันเฮ็ดใส่ให้เฮ็ดขายก่อน ท่านนี่
อันนี้บ่แน่ใจคือกันว่าเพิ่นสิ จั่งใดอยู่ขายหรือสิใส่ เพิ่นว่าเอาไปใส่เองล่ะเพิ่นเพิ่นบอก
โอ้คัดออก รถเก่าๆก็ กลายเป็นรถใหม่นะครับนี่เฮ็ดออกออกมา ราคาบ่แพงนะครับผมราคากันเองคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวแต่สภาพคือกันนะครับผม นี่ของเฮาก็สิงามคือของเพิ่นนี่แหละครับผม ลูกค้าเพิ่มเติมเป็นคอกนะครับ บ่อนนั่นไหมบัดนี้ สั่งเห็ดคอกแล้วนะครับบัดนี้ ก็สิรอเห็ดสีแล้วตั้งสิไปใส่คอกนะครับ สำหรับ เอ็น เค อาร์ ของเฮาใส่หมวก หมวกกัน หมวกเฮ็ดลายข้างคือเก่ามันได้ว่าสร้างอุ่น
เหลืองแดง เหลืองแดงน้ำเงิน
อืม บ่แม่นสีหยังบุ่น
ป่า
สีหยังก็ได้เอามันได้สามสี
ตัวกลางบ่เนาะ
ฮะบ่ตัวกลางเอาสีสีน้ำเงินคือเก่าไฟไฟถอดทิ่มเลย ใส่ไหม เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับผม ก็ มาเอาหมวกมาให้สร้างเพิ่นเฮ็ดสีกะถือโอกาสถ่ายคลิป ให้พี่น้องชมเล่นไปนำกันนะครับผม ท่านใดมีรถเก่าอยากบิวใหม่ก็ ติดต่อมาได้นะครับผมหรือทักมาหาผมก็ได้นะครับเดี๋ยวสิแนะนำมาให้นะครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปส่ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ